กรณ์ จาติกวณิช พรรคชาติพัฒนากล้า เบอร์ 14
ครับ
เอาละครับ เรื่องที่คุณกรณ์ต้องทราบ ชัยนนท์ก็พูดไปหมดแล้วนะครับแต่ย้ำอีกทีครับ2 นาทีอยู่ตรงจอนี้นะครับ
โอเคครับ
คุณกรณ์โอเคนะครับ
โอเคครับ
ผมจะเป็นฝ่ายเหมือนเป็นเด็กเอ็นของงานนี้ คอยปลอบประโลมจิตใจทุกคนไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตาม
แล้วเราจะตัดไมค์ผมจริงๆเลยใช่ไหมครบ2 นาที
ใช่ครับ แต่ถ้าตัดไม้แล้วยังไม่ลงจะมีการ์ดมาล็อกคอและลากลงไป อย่าให้เราต้องใช้มาตรการนั้นเพราะว่าไม่มีการ์ดตัวไหนรับมือกับคุณกรณ์ได้นะครับจากความสุข
ความจริงผมตัวใหญ่แต่ใจดีครับ
ผมได้ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับโอเคคุณกรณ์พร้อมนะครับ
เชื่อผม พร้อมครับพร้อมครับ
และนี่คือ2 นาทีของคุณครับ
ครับ ผมจะขอใช้เวลา2 นาทีของผมนะครับในการที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่าทำไมถึงต้องเป็นชาติพัฒนากล้า ทำไมถึงต้องเป็นกรณ์ จาติกวณิช คือหลายๆท่านเนี่ย คงอาจจะรู้จักผมนะครับในฐานะอดีตรัฐมนตรีคลังในฐานะหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ไม่รู้ว่าในการทำงานการเมืองเนี่ยผมรักอะไรและเกลียดอะไรมากที่สุด สิ่งที่ผมรักมากที่สุด คือการสร้างโอกาสด้วยการแข่งขัน ผมมองว่าคนทุกคนนะครับเกิดมารวยได้จนได้แต่ทุกคนต้องมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตด้วยการแข่งขันที่เป็นธรรม ส่วนสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเนี่ย ก็คือการผูกขาดทุกรูปแบบ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทุนใหญ่นะครับแต่ผมมีปัญหากับทุนผูกขาดและผมสู้เรื่องนี้มาตลอดชีวิตการทำงานของผม เมื่อสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรี ผมได้ระงับความพยายามโดยปตท.ที่จะเข้าไปซื้อ Modern Trade เพราะผมกังวลว่าจะนำไปสู่การผูกขาด ผมได้เพิ่มใบอนุญาตธนาคารเพื่อที่จะเพิ่มการแข่งขันเพื่อลดดอกเบี้ยและเมื่อผมพ้นตำแหน่งผมก็ยังสู้ในเรื่องนี้ต่อไป ผมได้ ทำเรื่องของตัว FinTech นะครับในการที่จะเพิ่มการแข่งขันลดอัตราดอกเบี้ยให้กับผู้กู้เงิน และสุดท้าย ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมาตั้งพรรคการเมืองร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์และเราก็สู้กับเรื่องของต้นทุนพลังงานสู้กับเรื่องของค่าไฟมาตลอดโดยที่เราพบว่าเป็นปัญหาหลักเนี่ยก็คือทุนผูกขาดที่ครอบงำการเมืองระดับประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาติพัฒนาจะมาสู้วันนี้ก็คือเรื่องของทุนผูกขาดครอบงำการเมืองหลายคนอาจจะข้องใจว่าเราทำได้หรือไม่แต่เชื่อผมครับถ้าเลือกชาติพัฒนากล้าเลือกกรณ์ จาติกวณิชเราจะสู้แทนคุณกับทุนผูกขาดเพื่อคน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อย่าเพิ่งจากผมไปครับเมื่อกี้ประโยคสุดท้ายขาดไปนิดเดียว
จริงๆขาดคำว่าเพื่อคนไทยทุกคนแค่นั้นเองครับ
เอาละครับ
แต่ที่ชัดเจนก็คือมาสู้กับทุนผูกขาด เพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีโอกาสนะครับที่จะแข่งขันได้มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิต
ทำไมผมมีความรู้สึกว่าเหมือนหมอนรองกระดูกผมจะอักเสบเวลา คุยกับคุณกรณ์เอาละครับ2 นาทีเอาจริงๆแล้ว2นาทีเนี่ยเหมือนมันจะน้อยจริงๆตอนแรกเราประชุมกันครับว่าคนละสักครึ่งชั่วโมงดีไหม
ผมยืนก้มผมก็เมื่อยเหมือนกันครับ
แต่เกรงว่างานจะจบ 4:30 นะครับซึ่งทางพารากอนฮอลล์ เขานอนเร็วก็เลยต้อง2นาทีแล้วนะครับคุณกรณ์ จาติกวณิชครับเอาละครับ
เพียงพอครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ